สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถบ้านสวยๆพร้อมใช้สภาพนางฟ้าอีกหนึ่งคัน กับรถ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Cab สองจุดสอง S ปี สองพันสิบสาม ค่ะ รถบ้านเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเลย จัดทรงหล่อๆเลยค่ะ รถขับไปแล้วกว่า สองแสนสามหมื่น กิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา ระบบเกียร์ดีครบพร้อมใช้งานค่ะ มาพร้อมหน้าปัดวัดอุณหภูมิหม้อน้ำ พร้อมหน้าปัดแบตเตอรี่ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์ สมรรถนะในการขับขี่ดีค่ะ ประหยัดน้ำมัน ห้องเครื่องสวย ระบบของเหลวดีพร้อมใช้งาน น็อตแต่ละจุดแน่นเดิมไม่มีขยับ ไม่เคยถอด แผ่นเพจเดิมอยู่ครบค่ะ ช่วงล่างดี แคสซีสวยแน่นหนึบทุกโค้ง ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยม กระบะใหญ่กว่าเดิม สามารถจุของได้มากขึ้นค่ะ มาพร้อมกระบะแม็กไลเนอร์สวยๆค่ะ ล้อแม็กเวลขอบ สิบแปด ยางดีดอกเต็มพร้อมลุยกันไปยาวๆค่ะ ตัวแคปเป็นแบบ freestyle cab สามารถเปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศา พื้นที่ใช้สอยมากขึ้น ขึ้นลงสะดวกสบายค่ะ ภายในกว้างขวาง คุมโทนด้วยโทนสีเทาและสีดำให้ความรู้สึกหล่อเข้มเลยค่ะ คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ครบปกติไม่มีแตกหัก แอร์เย็นฉ่ำ พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกปรับไฟฟ้า รถมีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ เบาะหุ้มหนังสีดำกว้างๆ นุ่มสบาย สวยสะอาดเหมือนใหม่ทั้งหน้าหลังเลยค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขึ้น ทำให้นั่งสบายตลอดการเดินทาง เอกสารพร้อม รถบ้านเจ้าของมือเดียวสภาพหนึ่งในร้อย มาส่งต่อกันในราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามารถดูรถและทดลองขับได้ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ แอดมินจะทิ้งรายละเอียดรถและข้อมูลการติดต่อของเจ้าของรถไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคะ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมแอดมินจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ